สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สิไปเบิ่งช่างก่อนพี่น้องเอ้ย ถึงขั้นไหนแล้ว หางลินมาหรือยัง สงสัยมาแล้วแหละ ตอนนี้เขากำลังใส่อันนะพี่น้องเอ้ย ใส่อ่าเขาเอิ้นหยัง แผ่นเซล่าแผ่นแผ่นโซล่าบ่ แผ่นเซล่าหรือแผ่นโซล่าวะ แผ่นโซล่านี่ แผ่นสีฟ้าๆนั่นเด้พี่น้อง หรือว่าใส่อันนะ ใส่แผ่นโซล่าเนาะ หางลินน่าจะมาหรือยัง คือยังบ่เห็นบ่
เราคือดวงดีแท้ถือเก้าเจ็ด
หางลินยังไม่มา
เศร้าบาทสบายดีพี่น้อง
กล้วย ได้อยู่ติเนาะใส่หนูซื่อ
เก็บแล้วไป
ๆบ่บ่
นี่เด้อของข่อยน่ะ
กล้วยเน่า
โอ้ยกลับซ้ำหกลังคนละลัง
หางลินน่ะยังบ่มาเลยบ่ลุง
นะ
หางลินน่ะ
มามาเก็บ
หางลินนั่น
เก็บเครื่องนะ
เอาไปเก็บก่อนนะควบมา
หางลินน่ะเขายังบ่มาส่งเลยบ่ อะไร
ไปพอดีอีหานนี่นี่อยู่เห็น
เบอร์โทรก็บ่ได้ซ้ำอันนี้
ล่างแล้วมึงกูจึง
เบอร์โทรเขาก็บ่ได้ซ้ำ
ให้เสือเข้ามาดิ
เออเสื้อไผนุ่งมาบัดนี้ บ่ลูกเตี้ยจะนุ่งเสื้อไม้น้ำอยู่สิโทรหาเขานี่
นี่นี่เอาลูกไปกูไปก่อน
แต่เก้านะพ่อบักไก่ใส่มา
เขามาส่งมืออื่นเจ้า เขาจะมุ่งแล้วสิ
บอกหน่อยก็บ่มาไอ้ยา ใช่ใช่ใช่ ก็คนละพี่น้อง
เอาพอแล้วผมเอาไปใส่ไปให้มันแล้วสั่นตัวเลยครับ
ข้างหน้านี่บ่ได้ใส่หน้าต่างบ่อ่ะ
ใส่แต่หัวเอามาค่ะ
ใส่แต่หัวบ่
ใส่แต่ห้องน้ำ
แค่เดียว
แค่เดียวนั่นน่ะ
แค่หนึ่งก็เทคาน ตอนนี้กำลังก่อพี่น้องเอ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เออเฮ็ดจั่งนี้
นี่ ก็ได้ตัวนึง
เพิ่นนี่ได้ใส่แผ่นโซล่าพี่น้องเอาเลย
อืม
โพดโพอิหยังเสื้อก็บ่ได้ถือมานำ
ใครได้เสือ
ไผได้เสื้อมาซะบัดนี้
เสือนะบ่ อยู่เพื่อนผู้ใดเสือ
ไปเอามาพี่ใหญ่เอาเบอร์ได้บ่เดียวเสือ
โทรหา
เจ๊เต้อยู่ไกลคอยนั่น
เจ้า
โทรกลับไปหาเมียนะให้เมีย
เต้บ่
ถ่ายรูปส่งมา
กินบ่
โอ้แค่ที่ลุ่มบ่ว่าเบิ่งก่อนอันแล้วบ่อนข้อยนอนนั่นน่ะเอาขึ้นไว้คือเก่าเด้อหั้นน่ะ
ไอ้คอยอะไร ก้มเก็บมาสักก้อนหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
แต่ก้มสิเก็บเอาสอบปูน
อันนี้ได้บอกเอาบ่นี่
สิเป็นบ่อนหนูนอน
ระเบิดได้จะไปถิ่มกับไฟได้ แต่ทุบเลย
โอ้ยสิเก็บใส่กระสอบให้นี่
เก็บกระสอบเอาไปถิ่มมา
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยกับบรรดาช่างของพวกเรานะคะ
เอาใส่ขันกับปั้นกึ่งเข่งเด้อลุงกลมเด้อ
สรุป
เนี่ยผู้ใส่ภูเขาไว้
ยังบ่มาส่งเลยค่ะ ทางดินนี่เนาะพวกนี้ โอ้ยจะแม่นใส่แผ่นโซล่าใส่แผ่นโซล่าแล้วก็ใส่หางดินพี่น้องเอ้ยใส่หางดินแล้วก็สิได้มุงหลังคานะลมหนาวโอ้ยบ่นอนข้อยน่ะพังเบิดเนาะ
นอนนะไปใช้อันนั้นให้ก็ตั้งไว้อย่างนี้
อุปกรณ์ซุมเจ้านี่เก็บไว้ดีๆเด้ออุปกรณ์ซุมเจ้านี่เด้อ
แรงสิมาอยู่จะต้มน้ำไว้ถ่าเนาะ
โอ้ยบ่ได้ต้มเด้อ
เอาจะต้มไว้ดิติ
อือ
สิมาที่
อยากก็ต้มมาแต่เรือนโลดนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะป้าเพิ่นสิก่อขึ้นฮอดพู้นพี่น้องเลขครึ่งอันนี้ก็เทคาน เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคานของเรา
ตื่นเพิ่นก็ระวังงู เขาเบิ่งไม้ ไม้สิริมงคลนี่
เครืออิหยังบ่
เครือกระแดง
โอ้ย เอาไปเฮ็ด
ไปเป้ไม้กันเฒ่า เขาจะไปแต่งกับไม้กันเฒ่า
มันแห้งมันแล้งเอาไปเฮ็ดหยังเดะ
นี่ในผักกะโหลกมันตรงนั้นน่ะพอดีโลด
เศษ เศษเหล็กที่เหลือ
มึงใส่ถุงมือ
เก็บไว้พี่น้อง
ลูกมันก็เอานี่บอก
เออ
ถุงมือในกองถัง
ดังใด
ฮะ
ดังใด
ดังเนี้ยกันเห็ดเป็น
เออ อัดบ่ให้มันพิ้วนะ เออ
เออดังแห้งอยู่ได้
ดังแห้งได้
เห็ดเด้อปัน เห็ดเปื่อยเด้อปัน
ไปใกล้ฤาษีเลยเด้อในต้นเสาน่ะ
นี่ต้นนี้หน่อยก็ได้นี่
อันนี้ก็แตกว่ะ
เออพอดี
ต้นสันมันก็อยากดังไหน
เออแบบคานมันบ่เสมอกัน
เอาจากสี่เม็ดแห่งดังครับ
นี่ยากจะถึงนั่น
สี่เมตรลากดินลวง เล็กเริ่มก็
ก็ได้จะได้กิน
โอ้ย
มาไว้คอยแม่ลูกปั่นตอนนั้นมันเบิดเลย
ก็หักนี่ได้น่ะ ยังน้อยเดียวหนึ่ง
จะฟังได้เสียงมัน
เออ
เออ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
มึงพอดีคิดก่อนเรียกก่อนซื่อๆนี่
มื้อแลงก็สิลงมานอนอีก อายยายยา สรุปเบอร์โทรก็บ่ได้ จั่งใดก็บ่ได้พี่น้อง หางลีนเรา
ยังลูก
อิหยังวะ
ห้องมันเกี่ยวเลย
ก็เริ่มเลิกเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่างเราก็ได้ เริ่มเมื่อยนำแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คนขี้ลือนี่นะคนขี้ลือ
ตาซังมันบ่พี่น้องตาซังมันบ่ เขาอยากไปนะ
คนขี้ลือ ใช่
หัวลายลายนะ <laughs>
น้ำซุป
หางลิ้นเขายังบ่มาส่งอะ มื้ออื่นตอนเช้าเด้อว่าซั้นสิมาส่งแต่เช้า มาแต่เช้าเด้อ บ่มาแต่เช้าแล้วก็สิได้ขออนุญาตสิได้ด่า นายช่างส่งเหล็ก มื้อหนึ่งแล้วได้ผิดมานี่ ทางนี้น่ะสิเฮ็ดหน้าต่างพี่น้องเนาะ สิเทคานนี่ก็สิเฮ็ดหน้าต่าง ห้องตัวนี้นี่ สำหรับห้องตัวนี้ อีทบล็อกข่อยน่ะเนาะ เอาออกไปแล้วบ่เอาเข้ามาให้ข่อยนี่ โอ้ ทางพุ่นก็ยังบ่เอาเบิดอันนี้บ่อนจุข่อยนอนกันเอาทั้งนอกมันพี่ ผัดเอาผัดเอาตัวใกล้เห็นว่าก็ได้ ทางนอกมันก็มี โอ้ยก็หาบ่อนใหม่ตัว ตอนนี้มันยังอยู่ ทางนอกมันก็มี ผัดเอาผัดเอาบ่อนจุข่อยขังโอ้ย ให้ลุงอ่อนพี่น้องเอ้ย คนอีทบล็อกออกเพราะว่าเอาทางเฮานอนออกปะทางนี้เพราะว่าบ่คนออกไป โอ้ย จะไม่เห็นดิ ข้างมันจะบังลมเฮาพูดทางนั้นน่ะเบิดเลยทางบังลมเฮาน่ะ อ้าว บ่ได้เอาได้พี่น้อง จะกินอะไรดีคะวันนี้คุณเอากำลังลงมา
เอาลงมาลงเห็ดกินค่ะ
เสร็จยังมีแต่กบมันแล้ว
เดี๋ยว สามคน
ป่นก็ยังอยากเข้าตู้เย็นไว้ เฮ็ดยังกินค่ะ เดี๋ยวเราซื้อกับข้าวลงมา
ตัวถามเบิ่งเลยไปซื้อกับข้าวมากับบ่ต้องเฮ็ด แต่เฮากินยังก็ได้ได้อสมา
อืมจะมาอะไรกินยังก็ได้นะกินกับมะกล้วยกับอิ่มนะหนูนะกินแล้วก็นอนซื่อ
เชิญจากกันเด้อหัวมีเด้อเหม็นไปซะนี่อืม กินเลย
เฮ้ย
ปะบัวใส่ได้นะ
ใส่ได้มาแล้วมาในเด้อสิเฮ็ดกับข้าวเพลให้ งี้อย่าบะ
ลุงกลมได้ยินบ่
ใส่แล้วมาให้เดี๋ยวเสร็จกับข้าวเพลให้นี่ <laughs> คะแนนมันได้เออสัเอาไว้ดีๆหาแนวปกดีๆ
มานอนเผาลูก
เจ้าว่าสิมานะ น่ะ พี่น้องเอ้ยว่าไปตะค้อนใส่งอนโตอะไรใด
อย่า นางดีได้สันเรียบร้อยแล้วฮะ
บัดแล้วพอให้หนูมาเผาจัดระเบียบเรียบร้อยหาแนวปกไว้
พวกเมนเดอร์ฝนมันอยากจะมันเป็นอยากเป็นอะไรได้อย่างนี้
เมื่อคืนก็ยังฝนตกมาดี แต่มันตกบ่แห้ง <laughs> มันตกแห้งน่ะปูนเปียก <laughs> มันมาเด้อหนูน่ะมันมาเด้อ
อ่านะพี่ มันมาหนูมันมาเจ้า
เออบ่ได้มานข่อยดอกให้มาหนูยังว่าสิเฮ็ดกับข้าวเพลให้นี่ ฉันบ่มีแนวกินเพลได้ซุมเจ้าโอ้
มาดึงไม้ครับ
ตอนหน้าเด้อันแดงๆนะอันหนึ่งเห็นแถวนั้นแหละ
เอาขึ้นไปหยัง
เออพี่
ฝนไม่แท้จะพ่อพี่ลูก
หาปูที่นอนเขา
ผ้าปูที่นอนหนู
ฮะ
ผู้ไปเอาผ้าต่างพื้นพุ่น
พูดพูดพื้นใดอย่างนี้พื้นนั่นบ่
พื้นนี่ก็ได้
น้านอนสังกะสีนี่ก็ได้เรื่องเลยนี่
อ่าแล้ว ว่าละนอนสังกะสี
ปูลงกับขากหนู
โอ้ย คนห้าเบิ่งกว่าพี่น้องให้นอนสังกะสีว่าซั่น
เอาขึ้นมาพี่เจ้าว่าดีไอ้คำ
เอาความคิดมาแต่ไสวะ
จะมีคนนอนอีกนี่ ห่วย
คนนอนถูกจุด
คน คนน้อยเดียวเนี่ยคือว่ายายก็นอนน่ะนี่นะ
ฮะคนพิชิตบ่ได้
เอาแล้วมาแก้ไปมันก็แล้วอีกแล้วนี่นะ
รถให้แม่คู่นะคู่นะ
ตัวพุ่นกันแนวปก
พ่อบ่
หลังคาข่อย
ก็ขอให้มันมาเถอะเบิดละ นี่เอาใส่ให้ก้อนเดียวนะ ใส่ให้มันก้อนเดียวนะ มันยากมากเลยเออ
สิไปเอาแนวปกหลังคาข่อยมาอีกแหละ
ยักไปได้เบิร์ดบอกอันนี้เดี๋ยวมี
เดินรถไฟใส่
โพดกาโพได้
เอาตัวนั้นมาปลูกกับมือแรงที่เจ้านอนที่เจ้าสิเอาหยังเฮ็ดหลังคา
มันก็มั่ง
ก็ไปเอามาใหม่
เอามาใหม่
กระตู้กับเขาทั้งไหน ตู้เขาน้ำสั้นโอ้ยบัดน้ำหมอกตกนอนบ่หลับนะ
คนนอน
นอนแล้วก็เฮ็ดหลังคามันคือกัน
จัดบ่เป็นระเบียบ
มันก็ได้ใส่เลย
เบิ่แล้วแล้วก็หาได้โอ้ยธงนอนปักหลาย
ยังเบิดแนวใส่นะพี่
เดือย
เบิดแนวใช้แล้วบ่
โอ้โหเลยเนาะ นี่ตัดเป็นเลย
บ่หมดบ่มืออื่น
ยังเด้ยังหลายอยู่ผ้าปูผ้าโป๊กข่อยอันนี้นะ
เอาอีกแล้ว
ชีเออชีแอมพาสลาก่อนทั้งขาง
สิเอาลงมาใหม่ดอก
แล้วก็ป๊อกไป
โป๊กไว้ก่อน จะมาใหม่ดอก
แต่คนบ่ตกแล้วบ่เป็นหยังนะ
เอาไปก้มเนาะ
จะเอาออกโลด
หอม
อันนี้เป็นตะข้านไปเลย
อันนั้นเอาข่าวทางในลุง ปู่บอดแล้วเอาข่าวทางในนี่ในแจนี่ อันนั้นนะปู่ผ่าตั้งแล้วนั่นเอาข่าวไว้ในเจนี่
ไว้นี่เลยเป็นยังนะ
เอาคอยกระดึงไปโป๊กหลังคาข่อยละวะอันนี้ก็ได้เนาะ
เออไปป๊อกเองอย่าไป
โอ้ย
เอาบุปกไปแห้งเลยเครื่องเครื่องจ้ะ
เจ้ามาแล้วจะดึงออกโลด
แล้วก็ชนเขาไปนอนนั่งกันกับเครื่องโลก
กันคันฝนตกแล้วเจ้าก็มองได้น้ำโหแล้วก็เจ้าโยนออกโยนออกใส่มันโลด
อ๋อ เขา
อืมคือประมาณนั่นแหละ
เขามาแล้ว ผาตั้งมันก็ใหญ่อยู่ด้วยเขาก็ปกออกมาปี
เออ
มันถือ
ก็สิประมาณนั่นแหละตัวใดอันมันมีน้ำแล้วก็โยนมาใส่โยนมาใส่หั้นแหละ
เออนั่นมันก็แล้วโลดนะ
อืม เออนี่
มันก็ด่าแท้
ตรง
โอ้บ่วิดดอก
ถ้าเห็นงานนี้
มื้อแลงนี่สิเอามาใหม่ผาตั้งนะ
แต่ละมื้อหาโมงครึ่ง เรียนตกกิน
มื้อนี้ก็ห้าโมง
เพ่งอยู่ใช้นี่นะ
เลิกแล้ว
คือเสียงเซลเซลแท้
ยินสัตว์อยู่เนาะ
บ่ได้เทคานบ่
โชว์มันในไอ้ค่ำเครื่องลูกแล้วก็เมื่อ
ในนั้นไอ้นี่
ก่อสูงขนาดนั้นบ่จั่งเทน่ะ
เจ้าบุคอยน้อยเดียวนี่ก็ได้
เออครึ่งหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยังเท่เลย
โชว์มันมันเครื่องลูกแล้วก็เมื่อ
เอ้าประเทศข้านจะลูกแก้ว
เออความพุ่ง
เทคานนี่ใส่ลูกแก้ว เทคานทับไว้แล้วใส่บล็อกแก้ว ไอ้ยายาไอ้ใจจ้า
อยากนอนแล้วไปเมื่อปะ
เอ้ย ไปมาเฮ็ดกับข้าวเราก็ได้เฮ็ดหยังกินดีมื้อนี้
ไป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 
อย่างไปกินน้ำเย็นก่อน
ตู้ข้อยเอามาแล้วบ่ เริ่มก่อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะที่จริงก็ก่อแต่มื้อวานนี่แหละ มื้อนี้ก็ก่อเพิ่มอีก แล้วมื้ออื่นน่ะสิเทคาน ข้างทางคุณอาติงอยู่นั่น ห้องตัวเชิงลงตุ้ยเนี่ยสิใส่หน้าต่างเนาะ แล้วก็ตัวนี้นั่นสิใส่ลูกแก้วบ่ข้างนี้ ห้องข้างครัวนี่พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นน่ะก็ บ่ได้ก่อขึ้นตัวนั้นเฮ็ดประตูออกเลย เฮ็ดประตูแบบใดยังบ่รู้ <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดประตูแบบใดประตูเลื่อนหรือว่า สิก่อขึ้นเนาะตัวนี้ อาจสิใช้ประตูเลื่อนนั่นแหละพี่น้อง สิใช้ประตูเลื่อนนั่นแหละว่าคิดว่า ต้องรอเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย ก็ เพิ่งใส่แผ่นโซล่าเนาะนี่ติดข้าง หรือว่าบ้านเราเอิ้นอันปั่นทรายมันพี่น้องเอ้ยปั่นลมปั่นทรายปั่นลม ใส่ปั่นลมเพิ่งใส่ปั่นลมนำเนาะ ก็ยังบ่แล้วดอกก็มื้ออื่นต่ออีก
เบิ่งแป้ง มันน่าจะเน่าเราคือเอา
อิหยัง ตะเวนยามแลงพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกดินยามแลงจ้า ตู้เฮาเก็บก่อน โอ้จอกแจกนี่นะเนาะ อืม สิได้ให้ซุมเพิ่นหาจอกเด้อจักหน่อยนี่ ย้ายอยู่ เป็นว่ายังบ่เซาพี่น้อง
เอาที่หน่อย
ไผถูกเลขนะบ่ บ่จะชื่อเลขหยังลุง
บ่ซื้อ
ข่อยว่าเลขเด็ดเลขเด็ดเอามาแบ่งกันแหน่ก็บ่แบ่งกัน
เอาบ่ซื้อ
ไงเอาบ่สิลุงถาม
ฮะ ซีนอิหยัง
ที่งัวเขาขายเอาห้าร้อยข่อย
ไผขา
โอ้โห
บ่ถามอาทิน
อาทิตย์อาทิตย์อยู่กันสวรรค์
เอาเส้นไปอยู่กิน
เอาบ่ถามอาวเพิ่นได้สิเอาบ่ซีน
นี่เด้อบุคูขึ้นเต้าเทิงคุณมันจังหุ่ง
ผูกนี่แหละไปแล้วมันบังมัน
เลยให้มันหุ่งออกหนทางนั่นแน่
โอ้
เมื่อบ่เฮา
เมื่อปะเฮา เอาไผสิฟ้าวซะบัดนี้
ไปกับเมื่อหรือบ่
ไผสิฟ้าวซะบัดนี้นะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเอา
ยังเว้นมาเป็นยังดอกคำคำจังน้อยจัง
หาเก็บไข่เก็บหยังก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เก็บเอาเจาะเอาสิเอาเมื่อเลยอันนี้ ตอนนี้มื้อแลงลงมาจะสิมาจัดพี่น้องเอ้ย สิเอาผ้าต่างลงมาอีกพื้นหนึ่ง สิมาจัด สิมาจัดไว้ แล้วก็จัดบ่อนนอนเฮาเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาเก็บไข่เก็บหยังก่อนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนคุณอาวกำลังลงมา กินบ่กินยังบ่รู้ ว่าเอาบ่ซี้นว่าซั่น สรุปจะเอาไหมคะซี้นน่ะ ซื้อเลขก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย
ก็เลยอดกินซี
เอาเฮ้ย โอ้ยอืม
ถูกเลขสามตัวสิบพันนี่ก็บ่
เอาไป
วาสนา
โจมไปโอ้ย
บ่ได้อยากไป <laughs> หาเก็บไข่ก่อนค่ำยามแลงพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
ต่างเลิกเร็ว
จ้างไปหากินซี้นกินไข่
ห้าโมงแปดนาทีเลิกปกติจนตะเวนตกเนาะ
จนตะเวนตกเมื่อวานนี่ก็ได้ นี่ก็เลิกไวแน่หัวหน้าบ่อยู่
เวลาจะลงมาเบิ่ง
บ่มีไผคุมว่าซั่น <laughs>
เออ ถามเท่าไหร่โอ้ตกอีกอ่ะโอ้ย
เราก็บ่ได้คุมเต็มที่ดอกพี่น้องเอ้ยไปเขาเฮ็ด
แต่ลงมา
ตาม อันนั้นของเขาอารมณ์เขา
แต่เดี๋ยวลงมา
ค่ำๆพู้นแหล้วจั่งสิลงมากะ
ขอสิพาลงมานอนทุ่ม